ส่วนตัวผมว่าเขาเข้าข่ายผู้เล่น all around นะครับ คือทำได้แทบทุกอย่างครับจากเกมรุก ด้วยต้นทุนที่หาใครมาสู้ลำบากมากๆนะครับเจ็ดฟุตสี่นิ้วโดยประมาณจากการปัดขึ้นนะครับทำให้เขาเลือกเล่นได้ง่ายมากๆ หลากหลายทั้งวงใน ยิงระยะกลางได้ ยิงระยะไกลก็ได้ ถามว่า สองร้อยยี่สิบห้า ครั้งเป็นการออกสตาร์ทที่น่ากลัวขนาดไหนจาก หนึ่งร้อย เกมแรก ต้องบอกว่าสุดๆ ไปเลยนะครับ ตอบคำถามนะครับว่า Wemby Victor Wembanyama เก่งระดับไหนในประวัติศาสตร์ของ NBA เฮ้ย ถามจริง จะตอบมันยังไงล่ะครับ เพิ่งเล่นไปร้อยกว่าเกมเท่านั้นเอง แต่ก็ตอบมันแบบที่เล่นมาร้อยกว่าเกมนี่แหละครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเจ้า Wemby คนนี้เนี่ยนะครับ มันเก่งระดับไหน อืม ไปดูกันเลยครับ และนี่ก็คือ Tocktum Pansit Talk รายการที่พูดคุยเรื่องราวกีฬามากมายและหลากหลาย เพราะทุกเรื่องมีมุมคิด ทุกชีวิตมีเรื่องเล่า เราไปเปิดหูและดูด้วยใจกันครับ ห่างหายกันไปยาวนานเลยนะครับ กับเรื่องราวของ NBA ไม่ได้พูดคุยกันสักนานเลยนะครับแหมเรื่องแบบนี้หากินกันเป็นประจำอยู่แล้ว ยังไงจัดไปครับ กับเรื่องราวที่มีหลายคนถามเข้ามานะครับ กับร้อยเกมแรกของ Victor Wembanyama เก่งขนาดไหนในหน้าประวัติศาสตร์ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ อย่างแรกทำไมต้องเลข หนึ่งร้อย ด้วยนะครับ เขาบอกว่าในวัฒนธรรมการทำงานของพวกชาติยุโรปรวมทั้งชาติอเมริกันเนี่ยนะครับ มันจะมีคำที่เราคุ้นเคยจะเป็นสากลเกี่ยวกับการทำงานนั่นก็คือหลาย ๆคำเช่น probation ครับ การจะผ่านหรือไม่กับการมาทำงานเนี่ยนะครับ จะผ่านโปรจากเด็กฝึกงานมาทดลองงานแล้วจะได้ทำงานหรือไม่คำนี้นะครับ หรือจะเป็นช่วง honeymoon suite นะครับ ช่วงนี้บ้านเราเรียกว่าดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์นะครับทำอะไรส่วนมาก คนเนี่ยก็มักจะเอ็นดูจากผิดมากก็จะไม่ว่าอะไร ความเข้มข้นจะน้อยลงไปนะครับ เพราะรู้ดีว่านี่มันพวก rookie นี่มันพวกเบอร์หนึ่งนะครับ แต่ทั้งนี้เนี่ยมีอยู่หนึ่งตัวเลขครับที่ทางฝั่งอเมริกันเนี่ยเขาจะใช้เป็นจุดวัด เรียกได้ว่าถ้ามาถึงเลขนี้ปุ๊บคำว่าอนุโลมนั้นจะไม่มีแล้วนะครับ นั่นก็คือตัวเลข หนึ่งร้อย นะครับ ดูง่ายๆเลยนะครับว่าตัวเลข หนึ่งร้อย เนี่ยเขาจะเอาไว้วัดผลกับเรื่องของผู้นำนะครับ อย่างเช่นผู้นำมากมายหลากหลายประเทศนะครับ ก็จะต้องประกาศเอาไว้เลยครับว่า หนึ่งร้อย วันแรกคุณจะทำอะไรบ้าง คุณจะมีนโยบายอะไรบ้างนะครับ ที่จะสร้างมันขึ้นมานะครับ อย่างพวกสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาวัดผลกันเลยนะครับ ดูซิว่า สาม เดือนนิดๆจะมีอย่างไรเพื่อให้สื่อมวลชน เพื่อให้กับประชาชนเนี่ยได้ตัดเกรดนะครับ แล้วก็ดูกันว่าผลงานมีไหมความตั้งใจความพยายามมีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ดังนั้นวันนี้เราวัดผลกันครับ ในฐานะที่ Victor Wembanyama ผ่าน หนึ่งร้อย เกมมาแล้วนะครับ ไปดูซิว่ามี milestone ไหนมีตัวเลขแบบไหนน่าสนใจกันบ้างนะครับ ดูซิว่าจะอยู่ลำดับไหน เออ น่าสนใจเหมือนกันนะฮะ เริ่มต้นกันที่เรื่องของการทำแต้มเลยนะครับ จนมาถึงตอนนี้เนี่ย Victor Wembanyama ที่ผ่านตา แน่นอนผมเชื่อว่าคุณคงพอจะเดากันได้ว่าเขาเป็นเกมรุกแบบไหน ส่วนตัวผมว่าเขาเข้าข่ายผู้เล่น all round นะครับ คือทำได้แทบทุกอย่างครับจากเกมรุก ด้วยต้นทุนที่หาใครมาสู้ลำบากมากๆนะครับเจ็ดฟุตสี่นิ้วโดยประมาณจากการปัดขึ้นนะครับทำให้เขาเลือกเล่นได้ง่ายมากๆ หลากหลายทั้งวงใน ยิงระยะกลางได้ ยิงระยะไกลก็ได้ แล้วก็ drive ก็ดีนะครับ แถมเส้น สาม คะแนนเนี่ย โอ้โห ยิงแม่นเอาเรื่องเลยนะครับ ขยันยิงซะด้วย โลโก้มันก็ยิงนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามาจากไฟเขียวของโค้ชป๊อปที่เปิดทางให้นะครับ ไหนจะ ไอ คิว ที่ยอดเยี่ยมทั้งการอ่านเกมรับ หรือว่าสร้างโอกาสจากการจ่ายบอลให้เพื่อนนะครับ แต้มที่ออกมาเนี่ย สองพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม แต้มนะครับ ส่งให้เขาเป็น rookie ที่ทำแต้มได้มากที่สุดเป็นลำดับที่ เจ็ด ในประวัติศาสตร์ของ NBA ตลอด สี่สิบห้า ฤดูกาลหลังนะครับ ทั้งนี้ถ้าเกิดว่านับดูในสี่สิบห้า
เป็นรองใครบ้างไปไล่เรียงกัน
ปีหลังนี่นะครับเหล่าผู้เล่นมากมายที่ลงเล่นผ่าน หนึ่งร้อย เกม Victor Wembanyama จะอยู่ในลำดับที่ เจ็ด นะครับ แล้ว หก คนก่อนหน้าเขามีใครกันบ้าง ตัวเลขหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ อันดับ หก เนี่ยก็คือตัวเก่าเลยนะครับ เทอร์รี่ คัมมิงส์นะครับทำมาไป สองพันสามร้อยห้า คะแนนนะครับ ตามเรื่องอันดับที่ ห้า นะครับ Luka Doncic นะครับจาก Dallas Mavericks นะครับก็ยังเล่นอยู่ในปัจจุบันนะ สองพันสามร้อยสามสิบสอง แต้ม เข้ามาสู่ top four นะครับ อันดับที่ สี่ เป็น Shaquille O'Neal นะครับ สมัยที่เข้ามาเป็นเด็กมหัศจรรย์ก็อยู่กับ Orlando Magic นะครับ ตอนนั้นเนี่ย สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด แต้ม ช่วงนั้น Shaquille O'Neal ดีมากนะครับ พาทีมเข้าชิง NBA ด้วยแม้ว่าจะไปแพ้ให้กับทางด้านของ Houston Rockets ก็ตามนะครับ แต่ว่าสุดท้ายในอาชีพก็มีแชมป์เยอะเลยนะครับ คนต่อมาในอันดับที่ สาม นะครับ David Robinson ครับจากทางด้านของซานอันโตนิโอ spurs นะครับตำนานรุ่นพ่อของ Victor Wembanyama ครับ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก แต้ม อันดับที่ สอง นะครับ ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ เพราะตู้เย็นน้อยนะฮะ Zion Williamson ครับจาก New Orleans Pelicans นะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ แต้ม และมากที่สุดดีที่สุดไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ แชมป์ NBA หก สมัยนะครับ เรียกว่าเข้ามาและเก่งกาจตั้งแต่ปีแรกไมเคิล jordan ครับจากชิคาโกบูลส์นะครับ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด แต้ม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเอาแต้มทั้งหมดของ Victor Wembanyama ทำเอาไว้ได้นะครับ แล้วไปจัดกลุ่มในกลุ่มที่อายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีนี่นะครับ เขาจะอยู่ในอันดับที่ สิบสอง ขณะที่ผู้นำนั่นก็คือ lebron James แหละครับ สี่พันหกร้อยสี่สิบเก้า แต้มนะครับ จาก หนึ่งร้อยแปดสิบหก เกม ทั้งนี้ไม่ต้องสงสัยไปนะครับ เพราะว่าพี่เจมส์เนี่ยนะครับเขาเข้าลีกมาตั้งแต่ สิบแปด กว่า ดังนั้นได้ตุ้ยท้องก่อนได้เริ่มก่อน แต้มมันก็จะเยอะๆหน่อยละครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับ เมื่อมาหั่นเป็นค่าเฉลี่ยแล้วจาก หนึ่งร้อย เกมแรกของ wemby เนี่ยนะครับ จะอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดเจ็ด แต้มนะครับ เรียกได้ว่าในหน้าประวัติศาสตร์ของ NBA มีผู้เล่นที่มีค่าเฉลี่ยมากกว่าเขาเนี่ยนะครับในกลุ่มอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี และลงเล่นมากกว่า ห้าสิบ เกมเนี่ยนะครับเพียงแค่ ห้า คนเท่านั้นเองนะครับไล่มาตั้งแต่ Shaquille O'Neal Luka Doncic นะครับ lebron James แล้วก็ Zion Williamson ดังนั้นนับในฐานะตัว scorer ชั้นนำเหมือนกันนะครับเก่งเกินวัยเก่งเร็วอยู่ที่ว่าจะพัฒนาต่อได้ขนาดไหนล่ะครับทั้งนี้นะครับเดินทางมาถึงหมวดหมู่ที่ไม่พูดก็ไม่ได้นะครับกับเรื่องของการยิงวงนอกยิงสามคะแนนยิ่งเป็น basketball ยุคใหม่ยุคปัจจุบันนะครับเปิดโอกาสให้กับเหล่าผู้เล่นตัวใหญ่ซึ่งเมื่อก่อนนี้จะถูกจำกัดจำเขี่ยอยู่ในการเล่นวงในตอนนี้สามารถมารับบทบาทเล่นแทนการ์ดได้เลยนะครับถ้าคุณเจ๋งพอไม่ว่าจะถือบอลจ่ายบอลหรือว่ายิงไกลนะครับเก่งพอก็เต็มที่นะครับที่สำคัญพร้อมให้การสนับสนุนด้วยนะครับแล้วก็มีข้ออ้างมีเหตุผลมากมายว่าทำไมตัวใหญ่ยิงนอกแล้วได้เปรียบอืมน่าสนใจนะครับซึ่งส่วนสูงกว่า สองร้อยยี่สิบสอง เซนติเมตรของ Wemby ไร้เทียมทานมากนะครับถ้าเกิดว่าเขายิงสามคะแนนแม่นมันจะน่ากลัวยิ่งกว่าเดิร์กโนวิสกี้ตำนานตัวใหญ่เจ็ดฟุตที่มายิงสามแต้มจากของดัลลัสซะอีกนะครับแถม Wemby เองขยันยิงมากๆนะครับยิงลงสะสมไปเยอะเลยนะครับหนึ่งร้อยเกมแรกกดไป สองร้อยยี่สิบห้า ครั้งครับถามว่า สองร้อยยี่สิบห้า ครั้งเป็นการออกสตาร์ทที่น่ากลัวขนาดไหนจากหนึ่งร้อยเกมแรกต้องบอกว่าสุดๆไปเลยนะครับทั้งนี้นะครับเรามาเปรียบเทียบกันกับสามผู้เล่นที่ยังเล่นอยู่ในตอนนี้เป็น Active Player ที่ยิงสามคะแนนลงมากที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะเป็น Klay Thompson ไม่ว่าจะเป็นเจมส์ฮาร์เดนแล้วก็ stephen Curry ทุกคนแพ้ Wemby หมดเลยนะครับโดย Klay Thompson เนี่ยทำเอาไว้มากที่สุดตอนหนึ่งร้อยเกมแรกของเขายิงลงไปทั้งสิ้น สองร้อยสี่ ครั้งนะครับตามมาด้วย stephen Curry นะครับสองร้อย ครั้งและเจมส์ฮาร์เดนนะครับหนึ่งร้อยสิบเก้า ครั้งนะครับน่าคิดจริงๆนะครับถ้าเกิดว่าแกเลือกที่จะมาสวมบท sniper ยิงวงนอกเป็นหลักไปทำตัวให้แม่นกว่านี้เน้นมากกว่านี้นะครับตัวเลขจะดีดไปมากขนาดไหนแล้ว spurs ต้องหาใครมาเล่นวงในแทนหรือไม่นะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นแบบนั้นมันก็น่าแปลกดีนะครับมีเจ็ดฟุตสี่แต่ไปยืนปักเล่นวงนอกเป็นหลักอือหือ น่าคิดเหมือนกันนะครับ เอาละครับมาดูเรื่องอื่นๆที่ไม่ใช่การทำแต้มกันบ้างนะครับด้วยส่วนสูงของเขานะครับสิ่งหนึ่งที่ทุกๆคนมองเห็นรูปร่างก็น่าจะคิดแล้วแหละว่าเด็กคนนี้มันต้องเก่งแน่ๆและต้องทำได้เยอะแน่ๆนั่นก็คือการ rebound นะครับแน่นอนครับทั้งสูงยาวขนาดนี้ rebound ไม่เยอะมันจะเสียของไปหน่อยนะครับแต่ไม่ใช่แค่ rebound ได้ดีนะครับแต่ rebound ได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆหนึ่งร้อยเกมแรกทำไป หนึ่งพัน กับอีกห้าสิบสาม ครั้งหรือว่าเฉลี่ยแล้วเกมหนึ่งก็สิบกว่าครั้งเลยทีเดียวนะครับซึ่งถือว่าเวมบันยาม่าเนี่ยกลายเป็นผู้เล่นที่อายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีคนแรกเลยนะครับที่สามารถทำค่าเฉลี่ยใน NBA ได้ระดับ ยี่สิบ แต้ม สิบ rebound โอ้โหสุดยอดเลยนะครับเทียบกันไปเลยนะครับตอนนั้นเนี่ย Shaquille O'Neal มีอยู่ ยี่สิบสี่ แต้ม สิบสี่จุดสอง rebound นะครับใน ห้าสิบสี่ เกมส่วน Victor Wembanyama นะครับมีเฉลี่ยแล้ว ยี่ สิบสองจุดเจ็ด แต้มกับอีก สิบจุดห้า rebound ถือว่าน่ากลัวมากๆนะครับ เป็นผลิตผลที่ดีมากๆจากรูปร่างแบบนี้ แม้ว่าเจ้าตัวจะยอมรับนะครับว่ากล้ามเนื้อของเขายังแกร่งไม่พอยังไงซะก็ขอค่อยๆเพิ่มเข้าไป ค่อยๆบักขึ้นไปนะครับน่าติดตามจริงๆนะครับ ว่าถ้ากล้ามใหญ่ขึ้นมาจะเป็นยังไงฮะ ข้ามมาต่อกันที่เรื่องราวของการจ่ายบอลกันบ้างนะครับ อย่างที่บอกครับส่วนตัวผมมองว่า Wembanyama มีความสามารถในระดับเป็น all around player นะครับ ซึ่งผู้เล่นแบบนี้แปลว่าต้องมีทักษะมีความเข้าใจเกมค่อนข้างสูงในหลาย ๆ ด้านนะครับ ทั้งรับทั้งรุกทำคะแนนแล้วก็สร้างโอกาสให้กับเพื่อน ตัวเลข assist ของ Wemby ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ เมื่อไปเทียบกับอายุในระดับเดียวกัน และถ้าหากไปเทียบกับตำแหน่งเดียวกันถือว่าสูงเลยนะครับ สามร้อยแปดสิบหก ครั้ง ซึ่งหายากมากๆนะครับ ในอดีตที่ผ่านมานะครับ ถ้าเกิดจะเปรียบเทียบกันกับผู้เล่นวงในที่จะเป็นเซนเตอร์และจ่ายบอลได้ดีๆเนี่ย ตอนนั้นก็คงสักรูปร่างเนี่ยหกฟุตสิบเอ็ดถึงเจ็ดฟุตเนี่ยนะครับทะลุกันไป ซึ่งถ้าเกิดว่าไปวัดจำนวนลงเล่น หนึ่งร้อย เกมเนี่ยนะครับ จะมีเซนเตอร์แท้ๆที่จ่ายบอลเป็นแอสซิสต์ได้มากกว่าเขาเพียงแค่ สอง คนเท่านั้นเองนะครับ นั่นก็คือบิลวอลตันนะครับ ตำนานผู้ล่วงลับทำไป สี่ร้อยสี่สิบ ครั้งนะครับ อีกหนึ่งคนครับคือแบล็กเดอร์เฮอร์ตี้นะครับ สามร้อยเก้าสิบแปด ครั้ง นึกหน้าไม่ออกดูภาพเลยครับ ส่วนจุดหมายปลายทางจะไปอยู่ในกลุ่มเซนเตอร์ที่แอสซิสต์มากที่สุดตลอดกาลหรือไม่ต้องไปลุ้นเอานะครับ เพราะว่าณตอนนี้ตัวเลขอยู่ที่ ห้าพันหกร้อยหกสิบ นะครับ เป็นตัวเลขตลอดอาชีพของเซนเตอร์ที่แอสซิสต์มากที่สุดครับ คาริมอับดุลจาบาร์นะครับ ไหนจะมีชื่อของเควินการเน็ต ไหนจะมีชื่อของคาร์มาโลน ต้องดูกันยาวๆแล้วครับว่า Wemby จะเล่นได้นานแค่ไหน และจะแอสซิสต์ได้มากต่อเนื่องขนาดไหนนะครับปิดท้ายกันนะครับกับตัวเลขในเชิงการป้องกันครับ นั่นก็คือการบล็อก แน่นอนแล้วครับว่าตัวสูงปรี๊ดระดับ สองร้อยยี่สิบสอง เซนติเมตรนะครับ แล้วก็แน่นอนอีกแล้วครับ แขนที่ยาวมากๆระดับ สองร้อยสี่สิบ เซนติเมตรนะครับ วัดการปลายนิ้วกลางถึงปลายนิ้วกลางแบบนี้เนี่ยโหดมากๆนะครับ ต้องบอกว่ายาวใหญ่ยิ่งกว่าตะกร้อสอยมะม่วงอีกนะครับ <laughs> เรื่องบล็อกเนี่ยมันก็ต้องเก่งเป็นธรรมดาละครับ เพราะว่าถ้าไม่แย่จนเกินไปชนิดว่ายืนไม่อยู่โดนกระแทกก็ปลิวโดนชนก็เอียงแล้วแล้วก็ยังไงก็ได้เปรียบเห็นๆนะครับ จึงไม่น่าแปลกเลยนะครับว่า หนึ่งร้อย เกมแรกของ Wembanyama มีบล็อกไปแล้วทั้งสิ้น สามร้อยหกสิบหก ครั้งนะครับ คิดกันง่ายๆครับ สามจุดหกหก ครั้งต่อเกมนะครับ ถือว่าเป็นหน้าประวัติศาสตร์ที่น่าประทับใจเลยครับ เพราะตั้งแต่ที่ NBA มีการเก็บข้อมูลกันมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ต่อ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ในฤดูกาลนั้นเป็นครั้งแรก มีเพียงแค่ สอง คนเท่านั้นนะครับที่บล็อกได้มากกว่าเขาครับ ไม่ใช่จอมบล็อกที่เรารู้จักกันอย่าง Dikembe Mutombo ผู้ล่วงลับนะครับ ไม่ใช่ Shaquille O'Neal ไม่ใช่ tim duncan นะครับ หรือ Hakeem Olajowon แต่อย่างใด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ สองคนที่ทำได้มากกว่า Wembanyama ใน หนึ่งร้อย เกมแรกนั่นก็คือท่านนายพลครับ David Robinson นะครับ สาม ร้อยแปดสิบสาม ครั้ง ก็เป็นตำนานรุ่นพี่ในทีมซานอันโตนิโอ spurs นะครับ อีกหนึ่งคนก็คือทางด้านมานุดโบนะครับ ซึ่งตัวสูงมากๆเลยครับ คนนั้นทำไป สี่ร้อยยี่สิบห้า ครั้ง โอ้โห มีแค่ สอง คนนะครับ ที่บล็อกได้มากกว่า Wembanyama งานนี้ก็อยู่ในกลุ่ม top ของ Block Party แหละครับ สุดยอดมาแล้วครับ กับตัวเลข หนึ่งร้อย เกมแรกของ Victor Wembanyama นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ว่าเขาจะรักษาคุณภาพได้ยาวนานขนาดไหนนะครับ และจะพัฒนาไปได้ดีขนาดไหน ส่วนตัวอยากเห็นสภาพร่างกายที่ดีขึ้น อยากเห็นการเล่นที่หลากหลายขึ้น และแอบคิดไว้ว่าอยากให้เล่นวงในมากกว่านี้หน่อยเข้าใจครับว่าการยิง สาม คะแนนเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับ basketball สมัยใหม่ แต่ผมก็แอบขัดตาขัดใจอยู่เหมือนกัน ว่าสูงขนาดนี้ไปยิงไกลเนี่ย แม้ว่ามันจะได้ประโยชน์เยอะนะ แต่ก็เสียดายหุ่นอะอยากให้เขาไปเล่นวงในเยอะๆหน่อยนะครับ ดูกันว่า Victor Wembanyama ในอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่เชื่อมั่นว่าเก่งแน่ๆนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ ทางช่องของเรานะครับ Tocktum Pansit นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เรื่องราวของ NBA เอ็น เอฟ แอล ฟุตบอล และอื่นๆอีกมากมาย เดี๋ยวเตรียมมาปีนี้มีให้ชมแน่ๆนะครับ แต่วันนี้ไปก่อนแล้วครับ พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับการติดตามครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ